เมียวเมียวฉันต้องการดอกไม้สายรุ้ง ไปเอาจากนานะให้หน่อยสิ ได้เลย นานะว้ายอ่ะเอายาดมไปลูก ไหนดูสิต้องแลกอะไรบ้างเนี่ย เริ่มจากไป Zabb Mall ซื้อกระถางกล้วยไม้กันไป มุกค่ะ มุกค่ะ หนูชื่อมุกมากับอาเคโน พี่ครับพี่ครับ แต่ ผมซื้อไม่ได้อะ ต้องเป็นอาชีพเกษตร อ้าว แล้วทีนี้ผมจะทำยังไงอะ เริ่มจากเป็นเด็กฝึกงานให้เลเวล 20 แล้วค่อยมาคุยกับ CEO เพื่อเป็นพนักงานทดลอง แล้วก็ต้องเวล 20 อีก ถึงจะมาคุยแล้วรับ quest เป็นเกษตรกรได้ ขณะที่ฉันเล่าจบเนี่ย ฉันก็ รดน้ำต้นไม้เรียบร้อยแล้ว และฉันรับประกันเลยว่า ฉันต้องได้กล้วยไม้ส่ง quest แน่นอน ได้ต้นเดียว เรามาหาหลอดน้ำชาสายรุ้งกันต่อดีกว่า มา เป็น item เซลฟี่ใหม่ ใน map ดินแดนมหัศจรรย์ ก็มาใช้ได้ในกิจกรรมงานเลี้ยงน้ำชา ดูจากสภาพแล้วน่าจะต้องใช้เวลาสักหน่อย นี่ แล้วเราก็มาตั้งแคมป์ คุยกับเพื่อนหน้าโลกไปพลางๆจนกว่าจะครบ แล้วก็มีกิจกรรมฤดูชมดาวอัมปาก้า ซึ่งถ้าเราสะสมดาวครบ 5,000 ดวงเนี่ย เราก็จะได้เก้าอี้ดวงจันทร์มาอันหนึ่ง สวยๆ เลิศๆ